โอ้ย เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางสวีเดนจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ได้เห็ดฟางไปซุปแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เห็ดฟางที่เป็นจั่งซี้จ้ะ มีบ้องตัวนี้นะจ้ะ อันนี้บานแล้ว โอ้จ้า น่าจะเอาได้อยู่ เอาได้บ่พี่น้อง เอาได้อยู่จ้า นี่ค่ะ เห็ดฟางสวีเดนนะคะ ทุกคน อวบๆ คือเห็ดฟางเขานี่ค่ะ ไปซุปก็แซ่บแล้วจ้า ตัวนี้จ้า ไปจี้ซุปนะคะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดไข่ออก มึงค่ะ งามค่ะพี่น้อง มันอยู่ซื่ออันมอสเนาะค่ะ นี่ ถ้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เอาไปจี้ซุปเนาะค่ะ แซ่บแฮงค่ะ โอ้ย ทุกคนค่ะ เจอดงค่ะ เจอดงเห็ดอัน เห็ดแซ่บพี่น้องจ๋า เห็ดก่อบ้านเฮา เบิ่งนะจ้า หลายหลาย เอาไปแกงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จ้า ได้เห็ดไปแกงแล้วมื้อนี้ เต็มเลยจ้ะ โอ้ย พี่ค่ะ ทางพี่เต็มไปเบิดเลย ต่อเก็บเอาก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เก็บเอาเห็ดก่อก่อน พี่ ดอกแค้นแค้นเด้เนี่ยจ้ะ นี่ ดอกแขนดีค่ะพี่น้อง ได้แกงหนึ่งพอดีเลย ตอนนี้เจอเห็ดราคาแพงค่ะ ตัวนี้จะเอาไปกินเองค่ะทุกคน ต่อจะเอาไปกินเองค่ะ นี่ค่ะ เจอเยอะเลย ทุกคนค่ะ ต่อเจอเยอะเลยค่ะ Rödgul strumpesvamp ค่ะ Rödgul strumpesvamp นะคะเนี่ย คล้ายๆ เห็ดทัดนะคะ คล้ายๆ เห็ดทัด แต่ว่าจะสังเกตได้ขาเขาจะเป็นสีส้มค่ะ ขาเขาจะเป็นสีส้ม ดอกบางๆ สีส้มนะคะ ข้างล่างเขาจะเป็นขาวๆ นะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นานๆ จะเจอทีค่ะทุกคนค่ะ บ่เจอบ่อยค่ะ อร่อยกรุบๆ มากเลยค่ะ ต้อสิเอาไปกินเองนะคะนี่ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วต้อสิหาถุงใส่เนาะจ้ะ อุ้ย ลื่น ลื่น โอ้ ค่ะ เห็ดขอนสนแบบอร่อยอร่อยสุดๆ นะคะเนี่ย เห็ดขอนสนค่ะ กำลังงามๆ จ้าทุกคน ค่ะทุกคน อันนี้บ่แม่นเห็ดนางฟ้าเด้อค่ะ แต่เพิ่นว่าเป็นเห็ดที่กินอร่อยมากนะคะ ทุกคนค่ะ ต้อก็เห็นเยอะมากนะคะ มันเป็นอยู่ขอนไม้นะคะ มันสิออกนำขอนไม้จ้ะ เพิ่นว่าอร่อยอีหลีค่ะ ต้อสิเก็บไปเบิ่งเนาะจ้ะ ต้อสิเอาไปให้เฒ่าแก่เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามีคนถามเฒ่าแก่เพิ่นมาว่า เห็ดตัวนี้อร่อยมาก แล้วก็ราคาแพงเนาะค่ะ เฒ่าแก่เพิ่นก็เลยให้ต้อเบิ่งว่ากินได้บ่ ต้อก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าต้อสิเอาไปให้เฒ่าแก่เบิ่ง มันจะออกตามขอนอย่างนี้ค่ะทุกคน มันจะคล้ายๆ เห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าจ้ะ แต่บ่แม่นเห็ดนางฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ใช่เห็ดนางฟ้านะคะ มันสิออกตามขอนคือกันเนาะค่ะ พี่เต็มเลยค่ะ มันจะเยอะมากช่วงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เห็ดดำไหมคะ ตอนนี้มันบานแล้ว เพราะว่าตอนนั้นต้อบ่ได้เอาปลา ตอนมันทันได้บานเนาะค่ะ มาเห็นข้างนั่นอยู่ นี่ค่ะ เป็นเห็ดดำบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ต้อสิให้เบิ่ง แต่เป็นปีลุนสิได้มาเอาเนาะค่ะ คันเป็นปีลุนก็สิ คันเป็นเห็ดดำปีลุนสิมาเอาเนาะค่ะ คันมันออกเนาะค่ะ ก็คิดว่าใช่อยู่ดอกค่ะ ที่มาดามบ้านนาที่เพิ่นเคยเก็บไปกิน นี่ค่ะ นะคะ เก็บเห็ดแดงไปทำกับข้าวจ้ามื้อนี้ ดูค่ะ เห็ดแดงใหญ่ค่ะ ทุกคน ต้อสิเอาเห็ดแดงไปแกงกินเนาะค่ะ มื้อนี้จ้า ดอกนี่ คันเอาไปจี้ซุปได้อยู่จ้ะเนี่ย มันจะบานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันตุ่มๆ ต้อก็บ่เอา ต้อเก็บเห็ดเหลืองอยู่เนาะค่ะ บัดนี้กะสิออกจากป่าเนาะค่ะ ก็เลยเห็นเห็ดนี่ก็สิเอาจักหน่อยเนาะจ้า จะเอาไปแกงก็ได้ ไปย่างซุปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะ ดอกสวยๆ เห็ดน้ำหมากนี่มันสิมีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ สายพันธุ์นี่มันสิ คันออกสีส้มๆ จังซี่ สิเฟียนเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเฟียนนะคะ ดอกแบบนี้ พอเฮาไปต้มใส่น้ำปุ๊บ มันสิออกเป็นสีดำๆ เนาะค่ะ แต่ดอกรุ่นนี้นะคะ ดอกจังซี่ สิแซ่บนะคะพี่น้อง ดอกสิแซ่บ แต่ว่านี่แก่ อันนี้ต้อเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ ว่าแบบใดแซ่บ แบบใดบ่แซ่บเนาะค่ะ ใช่เห็ดนางฟ้าไหม คน เห็ดดำออกแล้ว โอ้โห เห็นเห็ดดำแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ โอ้ อย่างสวยเลย ต้องเอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องเอาไปกินแล้วเนาะค่ะ เห็ดดำมาแล้ว จะเก็บเอาเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน เอาเห็ดหนังไก่ไปกินค่ะ นี่ข้างล่างเขาสิเป็นจังซี่ คือขี้ไก่ขางนี่ค่ะ เราจะเก็บเอาเห็ดหนังไก่แล้วนะคะทุกคน สิพาทุกคน นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ต้อสิเอาไปนึ่งนะคะ เอาไปนึ่ง เนื้อขาวๆ พี่น้อง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็นึ่งเห็ดหนังไก่นะคะ เคี่ยวกรุบๆ เลยล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย รสชาติเขาก็สิออกจืดๆ จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าเขาอร่อยค่ะ แซ่บจืดๆ ก็บ่จืดหลายเด้อค่ะพี่น้อง มันออกแบบอยากจะมันๆ จักหน่อยนะคะ ต้อบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แล้วต้อสิได้ตัดอันขาให้พี่น้องเบิ่งไหมคะ เบิ่งจ้ะ อ่อนๆ อ่อนๆ จังซี่ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นะคะ เพิ่นก็ซื้อแพงๆ เด้พี่น้องตอนเนี้ย เห็ดหนังไก่เพิ่นก็ซื้อราคาแพงเด้ค่ะ แต่ว่าบ่มันเก็บเลยค่ะ บ่มัก มักเก็บเห็ดมันปู เปลี่ยนบรรยากาศแล้วพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดมันปูหลายแล้วกะ เห็ดนี่ก็ราคาแพงคือกัน แต่บ่มักเก็บค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแตกง่ายค่ะ คันถือเห็ดก็ถือแบบเดียวไปเลยเนาะค่ะ คันถือหลายเห็ดหลายอย่างมันก็เสียเวลานะคะพี่น้อง ถือกระโปงกระเป้งหลายอัน โอ้ย สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก โอ้ย อยากได้แต่จังซี่แหละจ้าเนี่ย อยากได้แต่แบบนี้แหละ แดงแป๊ดเลยค่ะ แดงแป๊ดเลยพี่น้อง เห็ดแดงบ้านเฮาจ้า เห็ดตะล่อพี่น้องเอ้ย เห็ดตะล่อ ฮะ
Nej, det var inte rödsvart.
Samma i Thailand de äter นะเนี่ย
Säkert.
อยู่ เห็ดตะล่อ
Ja, jag vet inte.
นี่ค่ะ กินเดี๋ยว เห็ดตะล่อบ้านเฮาพี่น้อง เห็ดตะปูแหม จ้าเบิ่งแหน่ เห็ดขาว เห็ดหนังไก่หรือว่าที่นี่ก็เอิ้นทัศวามเนาะค่ะ ทางร้านเพิ่นก็ซื้อเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า คันเห็นก็เก็บไปให้เพิ่นแหน่ เพิ่นซื้อเนาะจ้ะ ต้อก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ ตะกี้ก็ปามามื้อนี้ของตาเห็นเนาะจ้ะ งามเลยค่ะ อุ้ย ย่านบ่ได้ขายอยู่ จะเอาไปกิน เก็บเห็ดตีนไก่ค่ะทุกคน เห็ดตีนไก่อ่อนๆจ้ะ เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว อุ้ย ทุกคนค่ะดูค่ะ บ่มีหนอนเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ เห็ดตีนไก่ช่วงนี้เอาเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอ่อนๆกรุบๆค่ะทุกคน ค่ะ ดูนี่ค่ะ อ่อนมาก ตรงนี้ ตัวนี้เอาได้ไหม เบิ่งกันดูค่ะ ตัวนี้ต้อสิเบิ่งกันดูค่ะ ตัวนี้มีหนอนค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ต้อเห็นของเป็นๆค่ะ นี่เห็ดถั่วค่ะทุกคนค่ะ เห็ดถั่ว ธรรมดาต้อสิเห็นแต่อยู่ในคลิปของผู้อื่นเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้ต้อเห็นคักแล้วค่ะ เห็นกับตาค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ่เยอะค่ะ บ่เยอะค่ะทุกคน แต่ว่าต้อเห็นคักแล้ว <laughs> พุ้นอีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดีใจ ดีใจมากๆเลยค่ะ นี่คือเห็ดถั่วค่ะ ต้อเคยเห็นแต่ทางอื่นเขาเอาลงเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันสิเป็นจังซี่ คันบ้านเฮามันสิคือว่า คือเห็ดยานางไหมคะพี่น้อง ต้อเห็นเพิ่นเอาไปเฮ็ดจังซี่ออกเนาะ เนี่ย ไปลอกอันนี้ออก มันสิขาวงามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง น่ากินมาก ต้อขอเบิ่งข้างในก่อนเนาะจ้ะ นี่อ่อนๆ นี่ค่ะ อู้ เสียใจด้วย มันไม่เยอะนะคะทุกคน แต่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่ต้อเห็นแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ อันหนึ่งค่ะ อุ้ย เจอแล้วเห็ดถั่วของจริงค่ะทุกคนค่ะ อู้ สวย สวยมากเลย <laughs> โอ้ย ค่ะเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า คือดอกใหญ่ที่แปลกๆ ที่ว่าเห็ดอีหยังพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ใหญ่คักแท้ เห็ดหยังนอ เบิ่งแน่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดหยังเนี่ย ใหญ่คักค่ะ เห็ดดำค่ะ กลุ่มเห็ดดำเต็มเลย กลุ่มใหญ่เลยจ้ะทุกคนจ๋า ดูค่ะ เห็ดดำทั้งนั้นนะคะทุกคนค่ะ เขาเรียกว่า เห็ดแตรดำนะคะ เห็ดแตรดำ นี่ค่ะ Svarthumpe svenska นะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า svarthumpe ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดอร่อยนะคะ เห็ดอร่อย เห็ดแซ่บ ราคาแพงจ้า พุ้นเต็มเลยจ้า จ้าเจอเห็ดดำนะคะทุกคน Svarthumpet นะคะทุกคนค่ะ เห็ดตัวนี้ ค่ะ Svarthumpet ค่ะทุกคนค่ะ ไม่เยอะกลุ่มนี้ไม่เยอะแต่ว่า เอาไปทำกินสักหน่อยแล้วค่ะ กำลังแซ่บๆเลยเนี่ย สีดำปิดเลยค่ะ ถ้าคนไทยเอิ้นเขาสิเอิ้นว่าเห็ดลำโพงเนาะค่ะแต่ว่าภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า Svarthumpet นะคะ นี่คือเห็ดโฟติก้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชนิดนี้จะเป็นออกสีเหลืองๆสีส้มนะคะ ชนิดนี้จะออกเป็นสีส้ม คล้ายๆกับเห็ด ทัศวามนะคะ คล้ายๆกับแต่ว่า ข้างล่างตัวนี้ค่ะ โฟติก้าสวยมากงามมากค่ะ แต่ตัวนี้ทางร้านเขาจะไม่ซื้อนะคะ ทุกคนเพราะว่า นี่ค่ะ ข้างล่างเขาจะเป็น ไม่เป็นไอ ขี้ขนดอกแม้ขี้ไก่ขางแม้พี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโฟติก้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวยงามมาก เห็ดโฟติก้าค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดตะล่อพี่น้องเอ้ยเห็ดตะล่อฮะ
Nej, det var inte det.
Samma i Thailand de äter นะเนี่ย
I Sverige.
อยู่เห็ดตะล่อ
Och jag vet inte.
นี่ค่ะ กินเดี๋ยว เห็ดตะล่อบ้านเฮาพี่น้องเห็ดตะปูแหม จ้าเบิ่งแม่